ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะที่เป็นห่วงครับตอนนี้อาการผมเองนะครับ ก็ดีขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงกับเต็มร้อยนะครับแต่ว่าดีขึ้นตามลำดับนะโดยปัจจุบันเองอาการก็ยังมีมึนบ้างเหนื่อยบ้างนะครับแต่ว่าน้อยลงไปเรื่อยๆ นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็เต็มที่นะฮะกลับมาทำงานได้เกือบปกติละ นะฮะเราก็ลงพื้นที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปซึ่งถามว่า กังวลใจอะไรไหมไม่กังวลนะฮะเพราะว่าเราเองก็ได้มีความตั้งใจที่จะทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สิ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดอะไรเวรกรรมบาปกรรมมันมีนะฮะมันมีในโลก แล้วผมเชื่อว่าไอ้สิ่งตรงนี้เราไม่ได้ไปจองเวรจองกรรมอะไรกัน นะครับสิ่งต่างๆนะฮะถ้าเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ผลพิสูจน์ออกมาตอนนี้ที่ตรวจมาก็ ไม่มีอะไรปกติเพียงที่จะผิดปกตินะครับแต่ว่าก็รอผลตรวจโลหะหนักก็ยังไม่มานะฮะซึ่งเร็วๆนี้แหละคงไม่นานนะครับแล้วเดี๋ยวจะคงทราบ ครับแต่ที่อาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดปกติ ฮะซึ่งเราว่าในศาสตร์ของแผนไทยอะไรก็ตามนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีตามข่าวนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่เป็นไรเราก็แก้ไขแล้วเราก็มุ่งหน้าที่จะทำเพื่อประชาชนต่อไปต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับการที่เป็นห่วงและถามไถ่กันมาจริงๆครับผมยัง สู้และก็ทำเพื่อประชาชนต่อไปครับ
นายกคะคือมีชาวบ้านเขา เป็นห่วงแล้วก็แนวทางในการป้องกันตัวเองต่อไปยังไงบ้างแล้วก็ เราจะ เขาอยากจะรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้เพราะว่ากังวลว่าต่อไปมันจะเกิดเหตุการณ์
คือผมไม่ได้กังวลอะไรนะฮะตอนนี้ผมว่าเราก็ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับในเรื่องของการต่างๆนะฮะซึ่งสิ่งตรงนี้ ก็ ไม่ได้กังวลแล้วครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ ปกติก็เป็นคนที่ก็ค่อนข้างระวังอยู่แล้ว นะครับก็ระมัดระวังมากขึ้น ฮะ
เพราะว่าปทุมธานีเทศบาลนครรังสิตนี่ก็จะใกล้กรุงเทพแล้วการคมนาคมอะไรต่างๆแล้วก็ชุมชนมีเยอะแยะมากมายพี่น้องเป็นห่วง ว่า ต่อไปเนี่ยอยากจะให้ นายกเนี่ยมีคนติดตามมากขึ้นกว่านี้ได้ไหม
มันจริงๆผมไม่ได้มีศัตรูอะไรอะนะฮะผมไม่รู้จะเอาไปเยอะแยะทำไมตามไปเนาะก็มีแต่พี่น้องที่ร่วมงานแล้วช่วยกันดูแลกันนั่นเนี่ยนะฮะก็มีแค่นี้ก็พอแล้วครับมันไม่ต้องเยอะแยะอะไร เออ เพราะผมไปไหนเนี่ยผมมั่นใจผมเชื่อว่าทุกคนมันเหมือนครอบครัวผมอะพี่น้องชาวประชาชนเงี้ยไปไหนทุกคนก็ใส่ใจดูแลกันผมคิดว่ามันคงน้อยอะที่คิดจะทำอย่างนี้เนาะแล้วถ้าทำทางอ้อมนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายอะผมว่า เออมันไม่ใช่ถ้าไม่รู้นะถ้ากลับกันถ้าเป็นนิสัยผมผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก